สวัสดีครับอยู่ช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับและก็สวัสดี เอฟ ซี จากทางประเทศด้วยครับวันนี้เป็นวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันนี้ก็มาก้าป่าเห็ดตับ
หาเห็ดได้นะ
ครับไอ้ครับ
หาเห็ดตับ <laughs> คนไต่เว้าภาษากลางลิ้นแข็งๆจักหน่อยครับพี่น้องครับมาครับมาลุยต่อ อี พี ที่สองครับหลังจาก อี พี แรกคุณให้ก่อนเบิ่ง หนึ่ง อี พี นะครับเนาะสำหรับพี่น้องมาท่านในเบิ่งคลิปแรกสามารถเข้าไปเบิ่งในเด้อครับพี่น้องครับคลิปหนึ่ง
นี่
อี พี นะครับเนาะคลิป อี พี หนึ่งคลิปหนึ่ง อี พี เอาให้ก่อน เห็ดอะไรพี่กร
เห็ดหน้าแล่
เห็ดหน้าแร่ใหญ่หรือว่าเห็ดองนกเหมือนกัน
อือ
นี่ไอ้
เห็ดก่อแดง
นี่เอาเป็นมูมูกัน
ต้องลอง
ต้องห้อง นิ้วอะไรที่เขา
อันนี้น่าจะได้
ไหนบ้านน้อไหนนะ
ได้อยู่
ห้อยแมงกินเพิ่น ห้อยหมดนะได้อยู่มั้ง
ดู
โอ้ย
ดีมากอู้ การแข็งอยู่
อืม
อืมสวยงาม เออเออ
เห็ดดินตูม
อืมเด่น ขนาดตุ่มแข็งโป๊กเลยเห็ดหน้าเล่
เห็ดอะไรนะ
หน้าเล่
เห็ดหน้าแร่โคก
อืม ดอกสวยๆ
เห็ดอะไรพี่กัน
เห็ดหน้าเล่ หน้าเล่เลย
หน้าแร่โคก
หน้าเล่โคก
หมู่นี่บ่แม่นสิบักหลายเลยเบิดกัน
อืม
จักดอกบ่พี่น้อง
สิบ เป็นสิบได้นะ ปวกปวกปวก
บวกกันมาเฝ้า
ดอกตูม
หมึกแดงเด้อบัดทีนี้
นี่รีบรีบ
ดอกนี้ยังตั้งงามเลยกัน
โอ้ ใหญ่มากนี่
ป๊าดดอกซ้ำเห็ดไข่ได้ไหมอ้าย
อืม แดงครับ ก็แดงข้าว
เห็ดปวกครับ เห็ดอยู่ฟังทั้งปีนั้นเห็ดไข่เห็ดปวกหลายเด้อครับพี่น้องครับ มันสิดอกไข่เห็ดปวกเลยหน่อยก่อนเนาะ
ใช่
เราสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็ดพิษครับเห็ดคล้ายเห็ดปวกนะครับเนาะ คือเห็ดปวกเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นสิบ่มีขาลงไปเงี้ยวๆนะครับนี่ เป็นสิสุดแค่ซ้ำนี่ครับนี่อืม เป็นเห็ดพิษครับนี่ คล้ายเห็ดปวกนะครับเนาะแต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นว่าเห็ดปวกแดงเด้อครับนี่เด้ออย่าไปเก็บมาแกงเลยครับ อันตรายครับ ผักติ๋วครับพี่น้องครับแม่เก็บผักติ๋วกันนะครับเนาะอืม นี่แต่ไปแกงใส่เห็ดอุ้ยกันนะหยอดอัวอัว หยอดงามๆอัวอัวเลย อือ เห็นยังไงก่อน
เห็ดเพิง อะไรเนี่ย
เพิ่งยัง เพิ่งอะไรให้เดา
เพิงเลยนะ มีมีมีย่อยไหม
ฮะ
มีย่อยไหมหนึ่งสอง
ลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้น
ลิ้นอะไรเห็ดผึ้งลิ้นอะไร
ลิ้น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 ไก่
<laughs> มีด้วยเห็ดผึ้งลิ้นไก่ เห็ดผึ้งลิ้นหมา
เออลิ้นหมาลิ้นลิ้นอะไร
<laughs> ลิ้นหมา
ลิ้นหมา
เออ ไม่ใช่ลิ้นไก่เด้
อ๋อ
<laughs> เห็นแล้วนะ
ไอ้พึ่งลิ้นหมา
แมน จำได้แล้วผึ้งลิ้นหมาเอาเก็บไว้
อ่า โอ้
ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย รสชาติขมไก่ๆเห็ดขมแต่ว่าบ่ขมแห้งพี่น้อง ก็ประมาณว่าเห็ดขมเอาไปต้มน้ำหนึ่งประมาณนั้นแหละครับนี่
ต้องไปนึ่งก่อนใช่ไหม
ฮะไม่เอาไปต้มเลย
ไหนต้ม
ถ้าอันนี้คือเอาไปแกงเลยไม่ต้องใส่ขาก็ได้ถ้าคนชอบขมๆก็ค่อยใส่ขา
อืม
ขมอยู่แต่ว่าบ่ได้ขมติดลิ้นคือเห็ดขมนายก่อน
อืม
เวลากินน้ำมันสิบ่ขม นี่ก่อนต้องเห็ดปวกปวกดอกเดียวให้ก่อนมาสองให้ก่อนมา
สามเลยดอก
<laughs> บ่ซื้อก็เจ้าเอิญแหม ชื่อเขาเรียกเห็ดปวกดอกเดียว สองสามให้ก่อนมา
สามดอก อืม
ได้สองดอก
อืม
ฟังกะห้องจอกจอกจอกอยู่ เดี๋ยวอีกวันนึงขามึง
ใช่ไหม
แม่นนั่นแหละเห็ดปวก เห็ดหยังละอ้าย
พึ่ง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 กัน
ว่ามันตองนะมันบ่
นั่น
เห็ดผึ้งตอง เห็ดเกลือใหญ่พี่น้องครับดอกบานละ เห็ดเกลือใหญ่หรือเห็ดกะทิแม่ก่อน
อืม
จิ้มมาเลย
มันเป็นน้ำอยู่นั่น
เห็นบ่
ใช่ไหม
เห็นบ่อลังการบ่เห็ดเกลือ
ห่างกันมาก
<laughs> ดอกตูมมันสิแบบซ้ำกำปั้นนะ อันนี้ดอกบานๆแล้ว
มันก็เห็นบัน
อืม ก็เห็นแต่ตูมมันบ่
อืม
เบิ่งในมีเบาบ่ละอ้ายถ้าบ่ถ้ามีเบานี่บ่แม่นเด้เออ
ไม่มี
บ่มีแม่นอยู่ดอก ผมว่านะคือบ่เห็นอะไรก่อนก็ยังย่างมาโซนนี้อยู่เนาะ เห็ดเผิ่งตองพี่น้อง
อืมดอกเริ่มเทิม กดแดงครับ กดแดงกดแดง กดแดง กดแดง
อยากได้หลายๆดอกให้ก่อนเฮ็ดอันนี้
อืมแบบนี้
แม่นเห็ดเผิ้งหวานแกงแซ่บ อิหยังดุกๆดิก
ต้นไม้
ๆอืม ลูกแมงมุม ป๊าด เห็นหยังอ้าย
คอแดง อืม หกดอกห้าดอกดอก
หกดอกป๊าด
ห้าดอกห้าดอก
ออกเป็นจุ่มเลยบ่
ห้าดอกอืม
อือเอาเก็บอ้าย
ปวก
อืมตกใจเบิด
ปวก ปวก
ปวกกัด สิดไว้บัดนึง
อืม อืม สวยแบบนี้
บ่ออกเป็นกลุ่มก็ยัง อันฟังหันหน่อยก่อนเนาะ
นู่นนู่นสองดอกหนึ่งสอง
เห็นยังเห็นยัง
สาม เป็นหน้าแรก
เห็ดหน้าเล่
งมสามดอก
แม่นอยู่บ่เย็น
ใช่ไหม
เห็ดไข่ขาวคักๆแน่ๆ
นั่นเลย
เออ
<laughs> แม่นหน้าแรก
ป๊าดหน้าเล่พะนะพะนะว่า เอาอ้ายเก็บ
ไข่ขาว
ไข่ขาวจ้า เห็ดหน้าเล่ มันอกมั่นใจเลยเห็ดหน้าเล่กันบ่ อ้าวมันบ่แหล่เลยอ้ายมันขาวปานนี้
อืม
คือว่ามันแหล่อยู่
<laughs> ค่ะ โอ้ข้างบนด้วย
โอ้นี่ดอกพี่น้อง ปลาหกหกเด้อพี่น้องเด้อฟังนี่
ลกมา
รกมากสูงท่วมหัวพุ่นครับ หญ้าท่วมหัวเลยอ้าย
อืมอันนั้น
<laughs> ไปทางใดเฮา ไปเอาไปฟังพี่มากลับขึ้นมาพี่อ้าย
ตรงนี้
กลับขึ้นมามันรกแฮง หกแห้งอ้ายแนมบ่เห็นเห็ดดอกมันหก
ฝั่งนู้น
ตรงไปเลยตรงออกออกไปจากหม้องนี้ไหมมันหก เบิ่งติล่ะ มืดมากคือฝนสิตกเลยอ้าย
โอ้
เห็นบ่โอ้โหดำปี๋เลย
ข้างบน
นี่นี่นี่ไอ้ก้อน
หน้าแรกใช่ไหม
หน้าเล่แสดงว่าเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็ดหน้าแหล่ไงอ้าย
อืม
แต่ว่ามัน หกแห้งและหายพี่น้อง อยากสิบ่เห็นเห็ดเลยเราต้องฝ่าออกป่าเด้อนี่อ้ายย้านฝนตกค่ำ
อ๋อ
ทางขวา ข้างในมันมีโพนทางออกนี่
จริง
เริ่มสิ เริ่มสิอันนี้แน่อยู่ครับเริ่มสิแกงแน่อยู่ออกมา หมองหันจังหกแห้ง ใช่เนี่ยแบบนี้ <laughs> บ่ค่อยปานใดล่ะ เห็ดพุงหมูครับไอ้ก้อน เห็ดพุงหมู ดอกแรกของมื้อนี้ครับ ไป ใกล้สิเต็มตาแล้วก็เราก็หาออกไปหารถละบัดทีนี้ มาแต่มันออกมันออกเป็นหมู่ไหมก่อนเห็ดพุงหมูหรือว่าเห็ดเผิงดังแหนะครับ เป็นยังไงโอ้
เออเออ
เพิง
อ่าไม่ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว วันนี้ ไม่ใช่ปวด
บอกเห็ดไข่เห็ดปวก
เออ
คือเห็ดปวกเนาะ
อืม
แต่ก่อนหลงแต่สิว่าเห็ดปวกพี่น้องมันคือเห็ดปวกแห้ง ไปหาทางยางออกป่าได้ด้วยครับ ย่านฝนตกค่ำโทรศัพท์ก็ แดงจึงคืงแล้วแบต นี่ครับหมาน หมานทิ้งท้ายไว้ก่อน
ข้าวไข่ใช่ไหม
ข้าวไข่ขาว สิออกป่าแล้วยังพอพี่หมานทิ้งท้าย <laughs> บางตอใหม่ ออกป่ามาแล้วครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นผลงานเฮาเนาะครับเนาะ นี่คลิปที่สองเฮาครับก็เป็นเห็ดอย่างไรก่อน
อืม
เห็ดส่วนใหญ่เป็น เห็ดหลังเหล่
น้องเดียว
เห็ดนาเหล่เห็ดนาแหล่โคกเห็ดนาแหล่ใหญ่
อืม ข้าวไข่
เห็ดเขาไข่เห็ดกอแดงแล้วก็ เห็ดเผิงแหน่นิดหน่อยนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็นี่กระตานี่ครับ
เห็ดเพิง
อันนี้ก็คือเอาเห็ดเผิงมาใส่กันพี่น้องก็สิได้นี่นะครับเนาะนี่
เฉพาะเห็ดเพิง
เฉพาะเห็ดผึ้งเห็ดเผิงเคินเห็ดเผิงเอียงไปก่อน
เห็ดผึ้ง ผึ้งอะไร
เห็ดผึ้งอะไร
<laughs>
<laughs> เห็ดผึ้ง
ผึ้งอะไรนะ
เห็ดผึ้งลิ้นอะไร
ลิ้นหมา
เออ
<laughs>
<laughs> สิว่าลิ้นไก่ เห็ดผึ้งลิ้นหมาพี่น้องนี่ ก็ ถือว่ามันๆหน่อยก่อนเนาะ
หมา
หาเช้าฮอดเที่ยงคืนตอนนี้เที่ยงคืนครับพี่น้อง ก็ต้นกับไปก่อนก็สิกลับบ้านแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามายังป่าหาเห็ดเป็นหมู่ต้นกับไปก่อนครับก็พ่อแม่พี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าพี่น้องบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ให้ตัวนำในด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับหาอีกแล้ว ตอนนี้คนติดตามเพจก็ได้ ห้าพันสี่ร้อย ครับพี่น้อง
ว้าวเอาพันชีแล้ว
ห้าพันสี่ร้อย แล้วไกลเครื่องไหลก่อน ลุยไปนำกันให้มันฮอดหมื่นครับพี่น้อง ฝากซอยอยู่ซอยดันในเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไปพอต้นกับไปก่อนคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พิกัดไม้ป้ามานี่ครับอยู่ป่าเก้าเหรอครับพี่น้องอยู่ป่าหมู่บ้านป่ายังไงก่อน
หนองฮี
หนองฮีตำตำบลอะไร
ตำบล
ตำบลดูกอะไร
ลูกอึ่ง
ดูกอึงอำเภออะไร
อำเภอ
อืม
ไม่รู้
<laughs> ก็คือจังหวัดหนองฮีอยู่สัน
จังหวัดหนองฮี
จังหวัดหนองฮี
<laughs> อำเภอหนองฮี
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ด
เออ
อ๋อ
มีอยู่บ่จังหวัดหนองฮี จังหวัดที่เจ็ดสิบแปดของประเทศไทย ไปครับแล้วครับพี่น้องครับ